ทำอะไร
ท่านเด็กกบอยู่ไหมลูก
หืม
จะให้น้องเขาจับเลขให้
อืม
ป้าเพิ่นบอก ป้าของน้องนาดาว่าปกติน่ะจะ โอ้ยไปละเบาไป ปกติเพิ่นจะให้น้องอันดาจับเลข วันศีลใหญ่หมู่บ้านนี่เพิ่นว่าเพิ่นยาก ทั้งโลกาทั้งยากอัน ไปทำบุญที่วัดเพิ่นได้ลืมให้ร้านจับพอดีมื้อนี้แอดมินมาก็เลยขอเพิ่น จับเพิ่นก็เลยว่าพันตัวเลขทานะคะตัวเลข กำลัง นะคะนั่นที่ย่าพันอยู่เพิ่นว่าเอาอย่างละสองเลข0 2โต เลข1 2ย่างละสองนะคะจะให้น้องอันดาจับให้เพื่อมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ คือเพิ่นฮู้นี่เนาะเพิ่นอยากจับ ตัวเลขว่าขั้นเด็ก
เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นสิได้จับ
ตัวเลขว่าขั้นเด็กครบอยู่
จะมึน
มันจะมึนเลย <laughs> อยาก
นะคะ
อยากเล่น
เรียนเนี่ย
กำลังพันอยู่นะคะว่าขั้นเด็กครบใจเย็นๆเด้อ นี่เรียนอันนี้ค่ะ
ต้องสอบไป
หูให้นะตื่นกับว่าให้ น้องนาดาไปใส่ค่ะ
ไปน้ำป่า ไม่มีไปเก็บผัก
ไปน้ำปลา
ไปกับว่าวันกับคนนี้คน
เพิ่นบ่ค่อยเว้าอันบ่ค่ะ
เว้าแตะกับแม่
รับแม่กับไทเฮียน
เว้าแต่คนบ้านเดียวกันคนข้างบ้านบ่ค่อยเว้านำเลย
เราก็บอกไปเล่นไป
แปลกเนาะ อันนี้น้องสาวนะคะน้องสาวเพิ่นน้อง นาดาบ่อยู่นะคะ น้องนาดาไม่อยู่อยู่แต่น้องอันดานะคะ
แอะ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 ไม่กิน
หนูมานี่บ่เห็นเพิ่นไห้จักเที่ยไห้บ่เป็นมีแต่หัว
เรื่องถึงจะว่าไปให้เรากันบ่หิว หิวนมไม่ให้
เลี้ยงง่ายแต่พัดเกิดกันบ่ค่ะยาย
ยังไงก็ตัด เลี้ยงง่ายก็ไม่ได้พาไปหาหมอหาอะไรก็เสียดิ
บ่ค่อยเป็นไข้เป็นหนาวมันบ่ค่ะ เทวดาเลี้ยงซอย
อีดานนี่โอ้ยจะว่าไปเป่าน้ำหมออะไรแน่ดิ
บ่ค่ะเอื้อยเพิ่นน้องนาดานี่บ่สำบายดูว่ายาย น้องอันดาบ่เป็นหยังเลย เพิ่นขยำกระดาษนะคะ
แต่สินใดก็ได้ไปเป้ามันนั่นแหละ
บ่หายตื่นขึ้นมาก็บ่หาย ท่านเดเอื้อยเพิ่นมาล่ะ
ของมันต้น จะตายเลย
เห็นเด็กน้อยอยู่บ่ลุง บ่ได้แล้วกล้องลุงนะ เรียกไป ป้าเพิ่นพามาล่ะ
นี่หนัง
ไปไหนมา
เงียวสิ
ป้าสวัสดีค่ะ
พาไปเล่นพาเราไปเล่น
กำลัง
ถ้าไปเรียน
ว่าน้อง
ครบแล้วป่ะ
นอนอยู่เอาถอนเกงก็ละเหี่ยวโอ้ย มามามอยู่ใส่บุ มามามให้เขา
เขาได้ส่งไป
ถอดเกือบก้อนถอดเกือบนะ
พอมันส่งมาวางเขามา
นะคะตัวเลขครบแล้วนะคะทุกตัวมีอย่างละสอง
เอากางเกงใส่ด้วยใส่กางเกงด้วย
เดี๋ยวจะให้ป้า เพิ่น
เพิ่นจับ
ไงนี่ไง
นี่มันจับทีละโตป่ะ
ไว้กำขึ้นเลยเหรอ
อ๋อลูกสาวได้ก็เอาเลย
บางครั้ง บางครั้งก็เศร้าพร้อมกันได้บ่ค่ะยาย
เศร้าอะไรก็เอา
นอนไปน้อง เดี๋ยวใส่เกงก่อนใส่
กระดาษนี้จะเพิ่นกัน เดี๋ยวจะให้ป้าเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะ
เห็นแม่เราไปละ
แม่เพิ่นบ้านมากค่ะไปลูกกา
ก็คำหลงมากเลย
โอ้หายแล้วนะ หายว่าเป็นมิตั้งหัว
ก็มาหอดสาวเสนมเลยเนาะคนนั้นเนาะ
เด้อ
เพราะนั้นบ้านได้เศร้าเนาะ น้อง นาดาว่าท่านได้เลิกนมอันน้องอันดานี่กินนมแม่ ผู้พี่สาวเพิ่นน่ะกินนมงัว นมกระป๋อง เดี๋ยวถามจักหน่อยแล้วค่ะเด้อเดี๋ยวป้าเพิ่นมาก่อนป้าเพิ่นกำลังใส่กางเกงให้น้องนาดา
นี่เห็นแล้ว
เพิ่นอยากจับ
โอ้ยกางเกงใส่กางเกงมาได้
ใส่ค่ะใส่
สิไม่ว่าใส่กางเกง
เมื่อได้ทายเห็นเพิ่นนะเห็นเครื่องโต
เอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
เพิ่นอยากจับ <laughs> เดี๋ยวให้ป้าเพิ่นมาก่อน
มันไม่ออก
เอาหก
เอาพัดลมเห็น
ยายค่ะผมมาเนี่ย
หนูว่าวถือได้เนาะน้องหยังก็
อันดา
อันดาเด้อ
น้องอันดามันก็สิถึงแล้วคานมาคานมาก็สิถึงแล้ว
ไปอย่าง
เป็นอย่างจะตื่นไว้แต่
หูเสียคนก็ได้ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
<laughs> เพิ่นจะจับแล้ว จะดึงไว้
เดี๋ยวเรา
เอาไปยังให้จับเลยแล้ว
น้องเขาจับให้เป็นประจำมันบ่
บ่ค่อยได้อยู่เด้อผู้นั้นอยู่
ตะกี้ อัน
ป้าผู้นี้เพิ่นเป็นคนมาต้องถามคุณยายเพิ่น
ตะกี้มันก็จับอยู่ดอกเขา
ถามยายถามยาแล้วดีกว่า
บ่เฮ็ดหลายปานนี้
แล้วก็ได้อยู่หลาย เพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่น้ำเขา
คุณน่ะ คนมักกินโลดเด้นี่
แต่ว่าเพิ่นก็จับขึ้นมาเทียเดียวทั้งสี่บ่ครับ
เออ
จับทีละสาม
โอ
อืม้
เออนั่นผู้นั้นอยู่น้ำ
กลับขึ้นมาเทียละสามเลย
เพิ่นสิบ่ได้จับทีละอันบ่ค่ะ
บอก
บ่
บ่
จับ
จับ
กลับเลยเข้าไป
หนึ่ง
ขึ้นมาเทียละสาม
จับยามใดนี่สามอันเทียเดียวจบ
เออ
เพิ่นบ่ต้องการ
มีตอน หนึ่งที่ว่าขอสองตัวเพิ่นจับออกมาสามแล้วเพิ่นก็แยกออกตัวหนึ่งไง
อืม
อันนั้นจับเพิ่น
งวดนี้ได้
มันสิ
จับออกมา203เพิ่นเลยแยกเลขสามออกเหลือแต่20ไง
มันได้ออก02วันน่ะ
เออ
บอกันก้อนหนาคุณละ
ก้อนหน้า
เรางวดที่งวดต่อมา
หมวดต่อมามาเลยออก02
02
อืมน้ำมันมาออกน้ำก้น
20 เราน้ำกล
ออกน้ำก้น
น้องเพิ่น
โอ้มาออกน้ำก้น
กับเก่าอันตอนนั้น9779เนาะช่วงนั้น มันออกรุ่น
ตอนจับให้79ก็มาออกตามหลังงวดถัดมาเอา
เนี่ย
แปลกนะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็จับให้จังซี่แล้วก็เด้อ เป็น623นะคะ
แต่ว่า เขาจะเขียนถึง2 1โอ้ 21 22โอ้20
ตอนนั้นจับหยัง3 6 9
เป็นสี่
ว่าเหรียญ6 9ว่าเหรียญสามตัวเลยสิมันออก6 9หรือ9
นะคะ
6นี่แหละ
ออก96เมื่อนั้น
ที่ออก196 เขาจับให้ตัวใดก่อนค่ะ
แม่นเนี่ย 3396
จับให้
3 6 9นี่แหละ
บ่ค่อย
396 เลขออก 196
พากันเล่นเออเล่นสามตัวบ่ตัดเล่นสองตัว
ว่า ว่า ว่าตัวเดียว
โอ้บ่ตัด
396มันเล
จัดสามตัวเลย
ใช่
ขบ้านเจ้าของมัน
สองตัวบ่ซื้อเลย
อืม
69
อ๋อ
แต่หนึ่งวันสิออกวันนี้มันยังไงออก196
369
น่าสิซื้อสองตัวไว้จักหน่อยเนี่ยเนาะ
เรา
แสดงว่าน้องเขาให้เข้าประจำอยู่เนี่ยเนาะลุง
ไป
แม่นก็แต่ว่ามันแห่ง
เนาะแต่ว่าคนซื้อบ่เป็น
อืม
ตัดเอาเขาอ่อนซื้อหลายตัวแล้วเขาเลยขี่ข้างตัดไหม
อืม
ซื้อแต่ของเอื่อยมัน
สื่อเจ้าของผู้นั้น
ร้อนนะเดี๋ยวกินก่อน
แต่ว่าผู้นั้นก็สิเสื่อมแล้วเด้
เป็นเน้น เจ้าของเอื้อยติ
ผู้นั้นก็สิเสื่อมแล้วล่ะ หลายงวดละ
เป็นเน้นเจ้าของเอื้อยเนาะบัดทีนี้มาเน้นของน้องเบิ่งนะครับ
บอกหวยยัง ร้อนนะ ร้อน
ลงเบิ่ง
ของน้องอันดานะคะเพิ่นจับให้
ร้อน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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จับกินนั่น
623นะคะ กตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะเด้อก็บ่รู้ว่าเพิ่นกำเที่ยเดียวพร้อมกันสามอันเลยนะคะ
คืออยู่หรอกอันนี้
เอ้า
เออ
บ่ฮู้ว่าตัวใดมาก่อนมาหลังเนาะ
เออ
ค่ะเฮาก็สลับกันเอานะคะ แต่ว่า
ได้พร้อมกันก็ไม่ดี
ทุกเที่ยป้าเพิ่นว่าก็จับสามอันจังซี่นะคะงวดนั้นจับให้3
อารมณ์ดีด้วยทั้งบ่ให้บ่มึง
9 396เลขออก196นะคะก็จับพร้อมกันสามอันแบบนี้นะคะ งวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะเป็น623เป็นแค่หน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แสดงว่าน้องเขาให้เขาประจำอยู่แต่ว่ากับ
เหม็นเยี่ยวหนูแล้ว
บางครั้งเพิ่นก็บ่ได้ให้จับนะคะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บอกเลขนะคะ นะคะเมื่อวานเป็นวันศีลใหญ่เพิ่นลืมให้จับนะคะมื้อนี้แอดมินมากก็เลยขอเพิ่นให้น้องอันดาจับให้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ623ค่ะ
ปกติเพิ่นก็ถ้าแม่นบ่เข้างวดนี้ก็เข้างวดต่อมาบ่ครับ
แม่นเลย
สิออกน้ำก้นตลอด
แม่น
ถ้าแม่นบ่เข้าตรงงวดก็สิมาน้ำก้น
แต่ก็ส่วนมากสิเป็นสองตัว
งวด96ก็ออกในงวดนั้นเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นให้396มันออก 196ออกภายในงวดนั้นเลย
แม่น ออกแค่นั้นเหมือนกัน
แสดงว่าเขาต้องตัดตลอด
แต่ว่าเลขบ้านนี่ก็มัน69เด้นี่
ต้องตัดซื้อสองตัว บ่ค่ะ
บ้านเลขที่ 69
มันได้ 96
ออกไปข้างนอกมาได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าให้ฟังล่ะก็บ่ได้
อืม
เลขน้อง
ผู้นั้นสิอยู่นำเราตลอดล่ะ
เลขน้องอันดานี่ส่วนมากจะเข้าสองตัวมันบ่ค่ะบ่ค่อยเข้าสามตัวเข้าสองตัว
แม่นจ้ะ แม่น
ก็คือต้องตัด ซื้อแล้วค่ะเด้
ต้องตัดออกด้วยครับเด้อ
อ ส่วนมากจะเข้าสองตัวบ่เข้าสามตัวนะคะ ในคลิปนี้เลขน้องอันดายิบ จับเลข ในโชคนะคะก็คือ623หางเดียว
623
ก็คือตื่นไว้เด้อ
นะคะ
ครับ แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเปรียบเทียบกับเจ้าอื่น
623 หางเดียว
สำนักอื่นหาเทียมีผู้ฝันแม่นหาเทียมีผู้คำนวณเก่งนะครับหาเทียเรียกตรงกันหรือตรงใจของพี่น้องก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ หาเทีย น้องอันดาเพิ่นให้โชคลาภงวดนี้นะครับ
แต่ธรรมดาเนาะเล็กหน่อย
โชคมันๆเด้อครับเด้อ
ถึง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
เยอะ
ดี
ครับ
เอามาดูแน่
ค่ะโชคๆมันๆค่ะ